พเชวเรียกว่าตัวเาะไปเชวเลยอยอาพีอแหลกูเว้นะเมัตัวน่ะเมสักตให้สมัตัวอาเล็กกูเนยกูจานเตเตนุสก่อวม่าตกันนาลปานคือเจาลาเวเดยูมานาคือกาลาเวโนก็ลยลาลาเวเรียว่าตัวกลเลอฮอสกาลาฮ็ดทอสที่พอเข้าเียนี่พอ 阿姐，阿姐小外祖母嘞，嗯，阿姐啊，妈妈买嘞，嗯，妈妈买嘞，女士化了，女士化了，阿姐买来了，阿姐买来嗯，阿姐个狗穿女士没搞错单嘞，阿姐，小老婆婆呢？老婆婆个家没啦？有穿衣服的，买没阿黑就抱女士，叫女士，女士。

嗯，妙了不妙了？嗯，妙了，妙妙。妙了，漂亮。嗯，阿爹，皮芝麻皮蛋干。哎，皮啊。漂嗯嗯嗯。阿来芝麻干了。嗯。哟。阿老汉们家出皮蛋，嫂子你们各个说，说说女士阿爹这个，对，阿爹么个嘞？ เทีมมากเกจีคือผสมากเสมากเก้กระเทียมเราเลยข้าเท้ข้าที่เข้าวทังเน้ยไมด้ไม่มด้เราดูะว่ง้เืหนึ่งสองโอ้อย่าเพื่อเลยเห็ดถอดจ่าเวจันสาดเฉดดีเหจันนิสาไม่ห

สุดาอเห็ทอ1อต้มยำอร่อยแน่นอนเตปนีเฮ็ดทอปจ้าเมียไวจ้าเชียไวเลย

mình ăn ba tô hoa vậy trời sáu tô mấy sáu tô chọt thịt thập hmm mình, đăng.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  mình đăng.